เดี๋ยวก็เหลือว่า
อย่างแจ้ง ปวดตุ๊ก
ยาย มันมีแล้ว
ไอ้ยังบะหมี่
เมียผมมันมีนี่ก็
บะหมี่เมียมึงก็อยู่บ้านมึงพวกกะ
แหว มันบ่มีหันนะ เอาซ่อแล้ว มีแต่เอาขวดบ่ เอาโคนบ่
คนเลย
มีแจ๊กอะ ฮะ มันน่าจะหนีไปแล้วก็ เมียจัดหมาย เอาจะไปช่อหากันเด้อ
เป็นยังป้อให้หยัง
ผมเลยได้
อะยังมามี
แม่มึงอะ
ก็แม่มันไปไหนก็ตะว่ายังหันมันอยู่รู้
อันนั้นมันแต่ว่า นี่กูถามมาวันนี้
ก็แล้วแม่มันไปไหนอ่ะ
ก็นั่นเราก็กูไปถามมึงยาย ผมมีแล้วแม่มึง ไอ้พ่อไปบ้านอุ้ยพรมาคนเดียวนี่ อุ้ยพรบ้านแม่มึงมัน
มันนี่หยังป้อมันนี่หยัง เข้าใจโอ้ก่อนเดี๋ยวไปให้
คือแม่มึงมัน
โอ้ยอีป้อแม่ไปไหน
แหวกูบอกโอ้นะถ้ากูฮู้กูจะถามมึงว่ามันไปไหน มาเดี๋ยวนี้พ่อปิ้งมาบ้านน่ะมันที่มีสักอย่างอ่ะ เหลือการเชื่อห้อย จะป๊บมันผืนเดียวอ่ะ พ่อกี่จะตาย
ใจเย็นๆก่อนอีป้ออีแม่มันจะไปแอวตามเฮือนใต้เฮือนเหนือนี่เขาก็บ่ฮู้
มึงมันเย็นกับมันไม่ใช่เมียมึงลูก มันเมียไอ้พ่อลูกมึงใจเย็นไอ้พ่อใจฮอตรุดเนี่ย
อีป้อจะไปฟังให้อะเฮาก็ไปซ่อหาก่อนกา
ไปชอบที่ไหน
ก็ตามมูเนี่ยบ้านเหนือบ้านใต้เผื่อมันจะไปแอวอีหมอฮู
ก็พ่อไปชอบเห็นว่าป้าพรว่า ป้าพรก็ว่า เขาหันมันไปช่วยมันหนีไปช่วยอัน นี่
หนีไปตัวไข
พ่อมันจะมาหนีไปช่วยไอ้แก้วตาไปเหนือบ้านใต้พ่อก็ปากสักกำ อันนี้มันหนีไปช่วย
ตัวอะหยังเข้าใจอู้มาแล้ว
หนีไปช่วยนี่โก
ปกนิโกที่มันดำๆให้อีป้อ
เออนั่นเนาะนั่นเนาะ
มาเป็นหยังเดี๋ยวมันไปได้มันก็ตึงปิ๊กแม่มันไก่มันเบื่อหยังมันก็ตึงแม่อีป้อ
มึงหมูหูมันเปียกมาก็รู้ไปหมดแล้วกะ มึงเป็นอย่างเก่าว่ะฮะ
อันยังรู้ อันยังรู้อีป้อ
มึงหมูเกยมึงหมูหูว่ะอย่ามารู้มารู้มันจะเหมือนเก่า เพื่อปิ๊กมาปฏิว่ารถเก่าเจ๊กเมียเก่าแขกอันนี้นี่โกผมสาวมาปิ๊กมากูจีกูรับโลกโลกละกะ
ปอป้อ
กูนึกว่าปอกูที่จะให้
ปอเดี๋ยวจะมาเป็นโรคซึมเศร้าอย่างที่ทำละให้ฮะเด็กๆปอไปอาบน้ำอาบท่าไม่ยิงคนเดียวเสาะใหม่ได้ไปเลิกปะเตอ
มันมาเหมือนแม่มึง ชอบได้มันเหมือนแม่มึงไปโจ้ไผ่กูบอกว่าไปโจ้ไอ้แก้วไอ้ตาไอ้หมาไอ้สมกูบอกว่าอันนี้หนีไปไผ่วันนี้หนีไปตัวนิโก
โอ้ก่อนนั้นนะป้อก่อนแม่มันหนีไปแล้วจะเฮ้ยย่างย้ายจะไปเศร้าเสียใจก็เสียเวลาไปอาบน้ำอาบท่าเข้าห้องนอนปะ
ก็มาเป๊กมามันจะดีอย่างเก่าไอ้ บ่เหลืออยู่บ้านนี่กูอย่างตีลูกกูร้องโป้ง